สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นงาน DIY นะครับ พอดี วันนี้ 31 ธันวาคมนะครับ เด็กๆเขาจะไปแคมปิ้งกันนะครับ แล้วก็ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟ เอาไปส่องกลางคืนนะครับ กางเต็นท์นะครับ กางเต็นท์อยู่นะครับ ก็เลยจะทำไฟแบบเร่งด่วน แบบฉุกเฉินนะครับ เอาไปใช้กันนะครับ ก็ตอนนี้ผมจะเตรียม จะได้ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวชุดชาร์จในรถยนต์นะครับ แล้วก็จะมีสายไฟนะครับ สายไฟแบบนี้นะครับ มีปากคีบ ปากคีบดำแดงนี่นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่แห้งหนึ่งลูกนะครับ ก็จะมาลงมือกันเลยนะครับ เอาแบบรวดเร็วเลยครับ วันนี้จะขึ้นภูนะครับ ขึ้นดอยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็เราจะใช้เป็นสายพร้อมปากคีบแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะคีบเลยนะครับ ทำเสร็จแล้ว คีบแบบขั้วบวก ลบแบบนี้ครับ สายด้านนี้ก็จะมาเช็คดูว่าสายไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นบวกนะครับ สีแดงเป็นบวก อันนี้ลบนะครับ สายนี้เป็นบวกนะครับ แล้วตอนนี้เราจะมาเชื่อมสายกันนะครับ ก็จะถ้าให้ติดดีนะครับ ต้องใช้ฟักนะครับ แตะตัวนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้มันไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ต้องใช้คัตเตอร์ขูดนะครับ เดี๋ยวลองติดลองเชื่อมดูก่อนนะครับ จะติดไม่ติดนะครับ เชื่อมต่อสายนะฮะ ก็ตอนนี้ต้องใช้ตัวนี้ครับ ฟักนะครับ ช่วยเป็นน้ำยาประสานนะครับ มันถึงจะติดดีนะครับ ก็เมื่อสักครู่นะครับวัดได้ ขั้วนี้นะฮะเป็นขั้วบวกครับ ขั้วบวกก็เข้าตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ แต่น้ำยาประสานนิดนึงนะครับ ตัวนี้ พอแตะก็จะออกเลยนะครับตอนนี้ต้องถอดสายไฟออกก่อนนะครับ นี่ฮะติดแล้วนะครับ ตอนนี้ติดแล้วครับ ตอนนี้ก็จะมาดูนะครับ สายคีบ คีบเข้าไปนะครับนี่ครับไฟติดแล้ว นี่ฮะ ไฟติดแล้วนะครับ นะฮะ ติดแล้วนะครับ ต้องเช็คดูด้านในนะครับอาจจะมีหลวมนะ นะฮะ ใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ แบบหลอดแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะมีส่วนมากก็จะติดมากับตู้ปลาหรือว่า ประเภท คอมพิวเตอร์นะครับ เป็นหลอดอเนกประสงค์นะครับที่ว่าใช้สายใช้ไฟ USB นี่นะ ก็เสียบลงไปนะครับเสียบได้เลยนะ นี่ครับ ตอนนี้ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ หลอดแค่นี้ก็สว่างแล้วนะครับเวลาไปแคมปิ้งไป กางเต็นท์นะครับ ก็แค่นี้ก็สว่างมากแล้วนะครับ บางท่านนะครับอาจจะใช้เป็น แบบนี้นะครับ เนี่ยครับใช้แบบนี้ก็ได้นะฮะ ตัวนี้ไปแคมปิ้งได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะได้ทั้งคืนเลยนะครับ นี้ได้ทั้งคืนเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับเราชาร์จ มือถือได้ด้วยนะครับ ชาร์จมือถือได้นะครับชาร์จ ตัวนี้ได้ด้วยนะครับนี่ฮะ ตัวนี้รู้สึกว่าข้างในจะหลวมนะครับก็เลยแกะออกมาเลยนะครับ นี่ฮะ เราจะถอดออกมาเลยนะฮะ นี่ครับ ถอดออกมาแบบนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะมีวงจรมีสปริงอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันหลวมนะครับ ถอดออกมาเลยนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนด้านข้างนี่เป็นขั้วลบนะครับ ก็จะ ต่อเลยนะฮะ ถอดตัวนี้ออก นี่ครับ สายนี้เป็นขั้ว บวกนะครับเข้าตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับเข้าตรงนี้เลยครับ นะครับ บวกลบนะครับ ลองคีบไฟดูนะ ครับไฟติดแล้วนะครับ จะไฟติดแล้วนะครับนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหานี่แหละครับ เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ประกอบเข้าที่เดิมนะ ใส่ ครอบนะครับ นะฮะ ไอตัว หัวเราจะไม่ใส่นะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ใส่ปลั๊กคีบนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็ได้ชุดไฟ เอาไปแคมปิ้งแล้วครับใช้แบตตัวเดียวนะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับ นี่ฮะ power bank เราก็ สามารถชาร์จได้นะฮะ นะครับ power bank ก็ชาร์จได้นะฮะ โทรศัพท์ก็ชาร์จได้นะครับ นี่ฮะ ทำง่ายๆเลยนะครับ ครับ ก็จะมี แบตเตอรี่แห้งนะครับ แบตเตอรี่แห้ง หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีสายมีปากคีบ แล้วก็หา ชุดชาร์จในรถยนต์เนี่ยครับเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จในรถยนต์เนี่ยครับตัวนี้นะครับมาหนึ่งตัวนะครับ ก็กรณีเราเชื่อมด้านนอกได้ก็เชื่อมนะครับ ก็ตัวนี้มันหลวมหน่อยนะครับก็เลยต่อสายด้านในเลยนะฮะ ก็ตัวนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือน USB ทั่วไปเลยนะครับ จุดประสงค์ก็คือเราจะเอาไปใช้ เป็น เนี่ยครับไฟแสงสว่างตอนกลางคืนนะครับ เอาไปในเต็นท์นะครับไปแคมปิ้งกันนะครับ แล้วก็ เรายังสามารถเอาไปชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ power bank ได้นะครับ หรือบางท่านจะใช้เป็น power bank แล้วก็เอาไฟประเภทนี้ไปใช้ในเต็นท์นะครับมันก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่า มันจะไม่พอใช้นะครับแต่ตัวนี้ ใช้ได้ไม่หมดแน่นอนครับทั้งคืนนะครับ ครับตอนนี้เราจะมาทำ อีกหลอดนะครับไปใช้งานนะครับ ทำชุด ไฟตัวนี้นะครับ เมื่อสักครู่ใช้ไฟอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้จะทำอีกหลอดมาใช้งานนะครับ ครับตอนนี้ก็จะ ใช้สายนะครับ สายโทรศัพท์ที่มันเสียแล้วนะครับตัวนี้หัว ของเขาเสียแล้วนะครับหลุดแล้วนะครับตัวนี้ ก็จะตัดเลยนะฮะ ตัดออกนะครับ ปอกสายนะ ปอกสายออกมาแบบนี้นะ ทดลองนะครับเสียบ ดูนะครับว่าไฟออกตรงไหนนะครับ ก็จะเสียบ นี้นะฮะ เปิดนะครับ ครับเปิด ติดแล้วนะครับ power bank นะฮะ ลองดูนะครับว่าสายเขาจะออกมา5โวลต์ตรงไหนนะครับ ตัวนี้เป็นสายดำแดงนะฮะ ตอนนี้ผมจะตั้งไปที่ DC 50 โวลต์นะครับ วัดดูนะครับว่ามีไฟออกสายเส้นไหนนะครับ ลองวัดดูผม ดูดำแดงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับไฟขึ้นนะครับ ไฟ 5 โวลต์ขึ้นนะครับ ตรงนี้นะฮะ ครับ 5 โวลต์ออกมาตรงนี้นะฮะ ปรับมา 10 โวลต์นะครับ นี่ครับ ไฟขึ้นมานะครับ มีไฟเลี้ยงตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับ นี่ครับสาย ตัดปลายนะครับ ตัดปลายทิ้งออกมา ตัดปลายตรงนี้นะครับออกนะครับ เพราะสายมันเสียแล้วนะ ผมก็จะเอาสาย ดำแดงตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสาย Data นะครับ ตัดออกนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะเชื่อมตรงนี้นะครับ ขั้วลบขั้วบวกตรงนี้นะครับ เชื่อมแล้วก็จะ ทำรูเข้าไปนะครับ เจาะรูด้านข้างนะครับ เอาไปใช้งานกลางคืนนี่นะฮะ เดี๋ยวจะทำรูเข้าไปนะครับ ครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ตรงนี้ผมใช้เป็น ถ่านนะครับถ่านก็ใช้งานได้ดีอยู่นะครับเนี่ยฮะ กดก็ออกอยู่นะครับ ติดอยู่นะครับ ก็คือ ทำไมถึงไม่ใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าใช้ทั้งคืนมันคงไม่ถึงคืนนะครับ ก็ผมก็จะใช้เป็น ตัวนี้ เข้ามาต่อนะครับ เป็นใช้เฉพาะกิจนะฮะ เอาที่มีนะครับ ไปหาซื้อก็คงตอนนี้ไม่ทันแล้วครับ ก็ต้องทำสายเจาะเข้าไปนะครับ ครับตอนนี้จะเจาะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ ฝาปิดตรงนี้ ตอนนี้จะลองเชื่อมกันนะครับ ไฟที่ออกตรงนี้นะครับเป็นไฟ5โวลต์นะครับ เป็นไฟเลี้ยง5โวลต์ แต่ ไฟตรงนี้นะครับเป็นไฟ 4.5 นะครับก็คือ ตัวนี้เป็นถ่าน 2 1 3A เนี่ยนะครับ 1.5 นะครับ3ก้อนรวมกันเป็น 4.5 นะครับ แต่ผมจะใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ ก็จะเกินไปครึ่งโวลต์นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ว่าเขาจะใช้งานได้ไหมหลอดเขาจะขาดไหมนะครับ อันนี้ก็ไม่แพงนะครับก็อย่าดราม่านะครับ มันเสียก็ไม่เป็นไรนะครับมัน ใช้งานแบบเร่งด่วนนะฮะ อันนี้รู้อยู่แล้วนะครับว่าไฟเกินนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟบวกไฟลบนะครับ ตรงที่เป็น สปริงนะครับจะเป็นไฟลบไอ้ตรงหัวถ่านนี้จะเป็นไฟบวกนะครับ อันนี้ติดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ ใส่ฝานะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะ เดี๋ยวมาเทสกัน ได้ไม่ได้นะครับจะขาดไหมนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เปิดนะครับ นี่ครับติดแล้วครับ อันนี้เป็นไฟ5โวลต์นะครับ โอเคใช้งานได้นะครับเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟแบบ ต่อใช้งาน ฉุกเฉินนะครับ ใช้งานทั้งคืนนะ แล้วก็ปิดตรงนี้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบคลิปก็กดติดตามกดไลค์นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะครับ อยากสนับสนุนช่องนะครับเพียงแต่ไม่กดข้ามโฆษณานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ